สวัสดีครับพี่น้อง ตอนบ่ายๆของวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จากที่ผมทำคลิปไปเมื่อเช้านี้ฮะเรื่องพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้นะครับ ก็มีพี่น้องบางท่านนะฮะ เห็นอยู่คนสองคนนะได้เข้ามาให้ความเห็นกรุณาให้ความเห็นคอมเมนต์แบบบ่นๆนะฮะควรแจ้งให้แน่นอนแล้วจนแจ้งให้แน่นอนกับ คลิปการเสนอข่าวพายุเนี่ยจะได้เตรียมตัวกันให้ทันชัดเจน ควรจะชัดเจนกว่านี้ก็ น้อมรับครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดนะครับพายุดีเปรสชันลูกเมื่อเช้าเนี่ยฮะ ที่หย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบสอง ดับเบิลยู เนี่ย ขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วในทะเลจีนใต้มีศูนย์กลางที่พิกัด สิบสาม องศาเหนือ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะฮะองศาตะวันออกฮะสำนักอุตุชื่อดังได้กำหนดหรือแท็กเส้นทางเป็นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ ที ดับเบิลยู ซี หรือ ซี ไอ เอ็ม เอส เอส หรือ เจ เอ็ม เอ อย่างอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเนี่ยครับ โดยพายุ ที ดี สิบเจ็ด ดับเบิลยู เนี่ยครับ หรือพายุลูกที่สิบเจ็ดนี้ก็จะ ทวีกำลังแรงขึ้นนะเป็นพายุโซนร้อน หรือพายุระดับสามในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องพี่น้องดูนะครับ ดูแท็กเส้นทางประกอบไปด้วยนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับจะเห็นเส้นทางที่เขาแจ้งมาอย่างเป็นทางการแล้ว ก็อันนี้ก็คงเป็นที่แน่นอนครับโมเดลมันนิ่งแล้วนะครับ ก็จะเคลื่อนเข้าตอนกลางของเวียดนามครับพี่น้องดูนะครับต่อด้วยสปป.ลาวหรือประเทศลาวฮะบริเวณรอยต่อระหว่างกัมพูชากับไทยฮะแถวแถวอุบลราชธานีฮะ แต่ก็ตามฟอร์มนะครับ ช่วงนี้ฮะพอขึ้นฝั่งเวียดนาม แล้วก็เคลื่อนไปทางลาวเนี่ยก็จะอ่อนกำลังลงเหลือเป็นดีเปรสชันเหลือถึงบ้านเราก็เป็นน่าจะเป็นหย่อมกำลังแรงอันนี้คาดการณ์ต่ำๆไว้ก่อนนะครับเพราะจะเจอกับอากาศ ที่กำลังเย็นของบ้านเราด้วย ก็จะทำให้ ให้ลดแรงลงไปแต่มันก็คงไม่จบเท่านี้นะครับพี่น้องเมื่อพี่น้องดูแบบจำลองโมเดลของพยากรณ์ อ่า อาจจะอ่าโมเดลพยากรณ์นะฮะ ดูทางฝั่งตะวันตกของประเทศแล้วครับ ซึ่งเรายามนี้อีกสองวันข้างหน้าเนี่ยเรามี พายุที่พัฒนาเป็นไซโคลนอยู่ในอ่าวเบงกอลนะฮะ ก็คือพายุน้อยหรือพายุอ่าหรือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ไปจากบ้านเราเมื่อวานนี้เองครับ อ่าเนี่ยฮะมันก็อ่าตัวนี้มันกำลังทวีกำลังแรงเขาก็จะตึงร่องฝนไว้หรือร่องมรสุมเนี่ยที่พาดผ่านบ้านเราให้แรงขึ้นเชื่อมกับพายุที่กำลังวิ่งเข้ามาเนี่ยครับ แม้ว่าจะถอยกำลังลงเหลือแค่ดีเปรสชันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็แล้วแต่นะแต่ก็จะมีฝนหนักมากนะครับ ฝนหนักมากตามแนวร่องเลยนะครับของอิทธิพลของพายุฮะก็ได้แก่อีสานแถวล่างนั้นก็คือ พี่น้องที่อยู่มุกดาหารร้อยเอ็ดอำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธรศรีสะเกษและสุรินทร์นะครับในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมเนี่ยที่จะถึงเนี่ย และตั้งแต่พรุ่งนี้ไปครับตอนกลางคืนผมจะบอกว่าพี่น้องเห็นภาพในคลิปไหมครับแบบจำลองจากอุตุนิยมวิทยาไทยนะครับฮะหลังจากนั้นเนี่ยล่าสุดนะครับ นะพี่น้องเห็นไหมครับในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ยข่าวมาใหม่เลยก็จะมีพายุลูกใหม่เสริมเข้ามาอีกอันนี้ว่ากันว่าแรงได้ถึงระดับไต้ฝุ่นเลยว่าอย่างนั้นเลยเส้นทางก็เหมือนแนวเดิมเลยครับเหมือนพายุที่เข้ามาเนี่ยครับ ก็คือแม่อ่าแม่นไม่แม่นมาดูครับแต่นั่นเป็นภาพของอุตุ อุตุไทยนะครับคอยติดตามกันใกล้ๆผมจะอัปเดตเรื่อยๆให้พี่น้องรับทราบอีกทีตอนนี้จับตาว่าที่พายุที่ชื่อหลิ่นฟาก่อนนะครับโซนร้อนลูกที่สิบห้าแห่งปีนะครับว่าจะได้ฝนแค่ไหนสำหรับพี่น้องภาคอีสานนะครับสวัสดีครับ